เสียดายจังเลยทุกคน หนูอะไม่สามารถ ขึ้น stream ได้ ด้วยความที่ว่ามีเหตุขัดข้องอะนะ ดูดอกไม้ สวยไหม สวยนะ เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าฮัก เขารู้ตนศาสนามึงซื่อๆอันนี้หนูมาเป็นครั้งแรกนะทุกคน เสียงพวกนั้นนั่งพูดซูมนะซูมได้อันนี้แบบซูมได้ พูดที่อะไรของมึงมา <laughs> เมื่อกี้เป็ดไปแล้วแต่ตอนนี้จะให้ทุกคนรู้ว่า ขี้หมา <laughs> ใครกินข้าวอยู่จะอ้วกไหม พาดูพาดู
Maar is oma naar... Oh, oké. Vind je het leuk als ik even een kopje koffie kom drinken? Want ik ben
ผู้ชายหล่อหล่อหนูจะบอกให้
vandaag in Heerlen gewerkt en ik moet
ผู้ชายหล่อมาก
in Heerlen werken, dus ik blijf hier slapen.
อ๋อไม่ใช่คนละคน
Ja? Oké. Ja.
อันนี้ก็คือกรณีที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ การดูแลผู้สูงวัย ค่ะ คือพาแบบผู้สูงอายุมาเดิน พักผ่อนเมื่อกี้ก็ผู้ชายหล่อหล่อหนูคิดว่าผู้ชายโอ้ยหาละ เมื่อกี้หล่อมากหล่อมากจริงๆเดินผ่าน อันนี้หนูมาครั้งแรกทุกคนอันนี้หนูไม่ได้เตรียมการมาว่าจะแบบว่า คือ เขาเรียกอะไรวะ เตรียมพร้อมอะไรเงี้ย มันไม่ได้เตรียมพร้อมไง ผัวเขา เฮ้ย ไม่รู้จักหรอกเห็นผู้หญิงเดิน เห็นดากผู้หญิงไหม
Hoi hoi.
เฮ้ย
Mooi weer hè?
เนี่ย นี่ก็คืออุทาหรณ์ บางทีก็ หนูไม่ได้ว่า คนผิวคล้ำไม่ดีเสมอไปนะพี่ คือบางทีอ่ะ การที่แบบ แต่ส่วนมากแล้วเอาง่ายๆก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะ เบิ่งดากผัวสะบันเมียเขา <laughs> ดากหอยเอาเหยาะอยู่ไว้ข่อยกันนั่งอยู่ กลับมาพูดต่อให้ดูน้ำ สบายใจเนาะ จริงๆแล้วหนูว่าหนูนอนให้ นอนไหมทุกคนจะนอน <laughs> โอ๊ยไม่ร่วง นอนอย่างนี้ดีกว่า จะได้สบายใจไม่มีการตกเบ็ดด้วยนะ พูดใช้ประโยคถูกไหม ตกปลา เออ <laughs> กูจะพูดอย่างเงี้ยหนูลืมเปลี่ยนรองเท้าอ่ะดูดิ ใส่แต้มด้วยดูขวาน ชิบะบ้า สวยไหม โอ้ยหนูเสียใจจังเลยอ่ะหนูไม่สามารถให้ทุกคนดูได้ว่า มันร่มรื่นแค่ไหน แต่หนูขนาดหนูนั่งตรงกองขี้หมา <laughs> หนูนั่งตรงกองขี้หมาเห็นไหม เนี่ยแต่ก็ไม่ไหวเอาโค้กมาด้วยนะมองเห็นหนูปะ อุ้ยไกลหนูซูมนี่มา ผู้ชายหัวเราะนู่นอยู่ฝั่ง ตีลังกาดูเอานะทุกคน อันนี้ให้ดู เฮ้ยมันร่มรื่นจริงๆร่มรื่นจริงๆ เมื่อกี้เป็ดไปละ อยากเอาไปลาบ <laughs> เมื่อกี้มันมีเป็ดน้อยด้วยนะ เสียดายเนาะ เสียดายที่หนูขึ้นไม่ได้ไงเสียดายจริงๆคือถ้าขึ้นแล้วทุกคนจะเห็นว่ามันสวยมากอันนี้ก็คือดอกไม้ ที่หนูนั่งอยู่ พวกว่าวิ่งอยู่นะ ไหนอะบินไปไหนแล้วเธอกลับมาก่อน ซูมได้แค่นี้เหรอ โอ้ได้ ไปไหนแล้วอะ กาบอยู่ไหนแล้วอะ จริงๆจริงๆ อันนี้ก็คือฝั่งนู้นที่หนูมานู่น เดี๋ยวหนูลุกให้ดู อุ้ยเขาจะเห็นดากค่อยไหม <laughs> นู่นนะที่หนูมา ตรงนั้นก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เขาตกปลาอยู่อันนี้หนูซูมใกล้ที่สุดแล้ว ตรงนั้นก็เป็น แม่ล่วง โอ้โหแดดจัดหลายจงกองข่อยอันเอาไปอยู่ ตรงนู้นก็เป็น ป้ายรถเมล์ สวยเนาะสวยสวยสวยมาก สวยมากแล้วร่มรื่นมากด้วยแล้วก็ ไม่แน่ใจ แต่สวยนะสวยสวย <laughs> ดูที่นั่งหนูที่นั่งหนูนั่ง อยู่กับกองขี้หมาเนี่ย โอ้ พี่น้องเอ้ย ช่างมันเถอะ ความสุขของมันสี เก้าอี้ดีๆมีให้นั่งไม่นั่ง ก็นั่งเล่นไปอ่ะทุกคนเฮ้ยร่มรื่นมากอ่ะ เสียงเหมือนมีคนเดินมา เมื่อกี้ผู้ชายก็หล่อหล่อ น่าจะเป็นคู่ขากัน พี่คิดว่าหนูนั่งอย่างนี้เขาจะเห็นหนูไหม <laughs> อุ้ยแต่แสงแดดมาก แดดมาก แดดเยอะจริงๆ หนูไม่ได้ปรับแสง ปรับแสงลง ปรับแสงลง ใช่ไหม เพราะมันก็ดำดิ อ่ะขึ้นหน่อย อีล่า เออ ปกติได้ไหมอ่ะ ร่มรื่นอ่ะ ร่มรื่นมาก ถึงมากที่สุด เสียดายจังอ่ะ เสียดายหนูขึ้น stream ไม่ได้ เอาไว้งวดหน้าเนาะทุกคนเนาะ อย่าโกรธดูนะ หนูลืมเปลี่ยนรองเท้า <laughs> ข่อยลืมเปลี่ยนเกิบ Sorry ไอ มันเป็นอะไรที่แบบคนเขาเดินไง ไหม ปรับแสงให้ เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า นู่นไง สวยไหม นู่นฝั่งนู้น ก็สวยอีกแหละ เฮ้ย มาหน่อยยัง <laughs> มีใหญ่คนนี้เดินทำ เจอกับหนูรอบ4รอบแล้วมีใหญ่นี่เดินรอบที่4นู่นแกเดินมาอยู่ แกเดินลดหุ่น หนูไม่รู้แกจะเดินทำไมนะ แกผอมผอม <laughs> ผอมจะตายแล้วสวยไหม เสียดายจังอ่ะ หนูไม่สามารถให้ทุกคนดู เดินให้ทุกคนดูได้เนาะ ตอนนี้หนูก็ต้องนั่งอยู่จนถึง4 ทุ่มจนอีฟ้านมารับหนู เฮ้ยเดี๋ยวหนูเดินไปดูป้ายรถเมล์ดีกว่า ว่ามัน ถึงไหนแล้ว เพราะว่าละรออีฟานมันก็ต้อง4 ทุ่ม 4 ทุ่มจริงๆ Hi Alles gut?
Ja, prima. Fijne avond.
Zelfde, dankjewel. นางเดินเจอหนู4 รอบแล้ว <laughs> มึงยังถ่ายอยู่อีกเหรอเขาถามไง จริงสวยจริงๆนะทุกคนสวยมาก คือ <laughs> สวยจริงๆ อยากให้ทุกคนมาเดินน่ะ อันนี้คือเป็นกล้องซูมเนาะ หนูก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ นู่นสวยไหม เฮ้ยร่มรื่นมาก โอ้ยแล้วแสงแม่ง ถูกของที่พวกเจ้าถามว่ามีอะไรมากิน <laughs> นี่ ไม่น่าทักหนูเลยอะก่อนมา <laughs> หนูพาดูรองเท้า รองเท้าก็ไม่ได้เปลี่ยน โอ๊ย น่าดูนะ น่าดูสวยสวยสวย สวยจริงๆ สวยเนาะ มากัน ไอ สวยมาก แต่ว่าเดี๋ยวหนูพาเดินไปนั่งตรงนู้นดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีคนนั่งแล้วเนาะ เก็บตะวันที่เคยส่งฟ้า <laughs> ดอกไม้นี่สวยมาก สวยนะ พอมันโตแล้วมันสวยจริงๆ หนูก็ต้องหิ้วของหนูใช่ไหม หนูก็ต้องพาทุกคนไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูพาไปดู เสียดายอะนู่นพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ตอนนี้กี่โมงอะ ตอนนี้ก็เกือบ2 ทุ่มได้แล้วไหม โอ้เสียดายอะเสียดายหนูขึ้น stream ไม่ได้ ทุกคนอย่าโกรธหนูนะ เฮ้ยมันปรับเสียงเหรอ มันไม่ได้ตัดไปใช่ไหมคะ โอ้ผู้ชายพาหมามาย่างไว้รอรอสู่ มีเป็ดพร้อม ดู มันเหมือนทะเลนะ ใช่ไหม สวยอ่ะ
Dat gewoon op mijn bucketlist staat. Ja. Kajak en zo. Oh.
อันนี้ขี้หมาหรือขี้เป็ดวะเนี่ย สวยสวยสวย ร่มรื่นมาก มาดูเป็ดของเรา แต่ นี่ หน้าร้อนเดี๋ยวรออีกนิดนึง เห็นดอกมันไหม เขามีลูกแล้ว เขามีลูกแล้ว อันนี้มันจะเหมือน เธอนี่ บักสมอบานเฮา เขาจะถ่ายรูปเป็ดกัน ไปกันนะ ดูหน่อยแล้วกัน สวยเนาะ สวยจริงๆ สวยมาก ผู้ชายต้องถ่ายรูปหนูแน่เลย <laughs> เขามีกล้องด้วยทุกคน ไม่ใช่หนูมาเจอเนื้อคู่แล้วล่ะ เรียกอะไร มันยังอ่อนอยู่เลยมันเลยฝาด เดี๋ยวหนูเอา อ่ะ สวยเนาะ สวยจริงๆ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ใช่ไหม เขากินไอติมกันด้วยอ่ะ โอ้เป็นน้ำพุเห็นปะนู่น ว่าเขาก็รอแต่สู ข้างๆนี่ก็รอนะ กล้องถ่ายอยู่ไม่กล้าแพลนไปที่เขา เขาถือกล้องมาถ่ายรูปอ่ะ หนูจะซูมให้ทุกคนดูยังไง แป๊บนึง หนูไม่ได้กดถ่ายรูปนะ อันนี้คือซูม มาค้ำหน่อย นู่นไงน้ำพุที่หนูบอก ตรงนั้นจะเป็นป้ายรถเมล์ค่ะแล้วตรงนี้เป็นอำเภอ นี่เป็นอำเภอข้างๆ โอ้คันมือ สวยเนาะ สวยมากดูดิ เสียดายมากเลยหนูไม่สามารถให้ทุกคนได้ดูด้วย แต่หนูทำได้แค่เป็นคลิปอะนะ